สวัสดีครับ เส้นทางบันเทิงวันนี้ อยู่กับคุณชายชายแล้วก็คุณชาย
ซัน
โอ้โหชายซันชันชายเอ้ย
หรือว่าซันชายก็ได้
วันนี้แบบโอ้โหมาในลุคแบบเท่ๆแบบนี้เลยหล่อๆแบบนี้
ใช่เรามาในแบบของชุด Finale นั่นเองครับผม
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศเบื้องหลังกันดีกว่าว่าจะสนุกตื่นเต้นขนาดไหนครับผมไปดูกันเลย
ตามมาส่องความปังของเหล่านักแสดงช่อง 7HD ที่มาเดินแบบบนรันเวย์ให้กับห้องเสื้อฟินาเล่ นอกจาก 2 หนุ่มซันก้องภพและชาย สมชายยังมีสาว TSM คนล่าสุดอย่างเอล่า นีรชา พร้อมทั้งสองนางเอกกานต์ ณัฐชาและแอนน่า กลึคส์มาร่วมโชว์ด้วย ตามไปดูบรรยากาศก่อนเดินจริงกันค่ะ บอกเลยว่าครั้งนี้ทุกคนหล่อสวยในชุดธีมอาหรับเสมือนเจ้าชายเจ้าหญิงตั้งแต่หน้าผมของสาวๆ ก็จะออกแนววินเทจเล็กๆ ซึ่งสาวกานต์บอกว่าปกติจะได้เดินแบบชุดไทย ครั้งนี้มาในชุดราตรีฟูฟ่องก็ตื่นเต้นมากๆ ทั้งท่วงท่าการเดินการโพสต์ก็คือต้องสวยสง่า ฝั่งแอนนาก็สวยแบบสุดๆ มองมุมไหนก็จึ้งเลยค่ะ สองหนุ่มซันชัยเขาก็ตื่นเต้นหนักมากก็ลุคแบบนี้ไม่เคยแต่งมาก่อน พร้อมนำวิชาเดินแบบที่ได้มาจากตอนประกวดไทยซูเปอร์โมเดลมาเสริมสร้างความมั่นใจในงานนี้แบบเต็มที่ค่ะ พอถึงเวลาโชว์บนรันเวย์บอกเลยว่าเลิศมากจริง ๆ ค่ะ
เลยอันนี้คือจะเป็นชุดโค้ทแบบชุดยาวมา ก็โอ้โหสีทอง
ข้างนอกพี่ไม่เท่าไหร่นึกว่าข้างใน
ส่วนด้านในด้านใน
ข้างในเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเสื้อลายลายลูกไม้และลูกไม้โอ้โหถ้าเปิดมาไม่ได้ เปิดมาเป็นซีทูครับผมของผมก็จะเป็นซีทูเหมือนกับพี่ชาย
ครับผม
แต่ชุดของผมจะเป็นแบบเป็นหนังกลับ
ก็ยังไม่ชินก็ยังตื่นเต้นอยู่ทุกครั้งเลยครับตื่นเต้นตลอดเลยที่แบบว่ามีโอกาสที่แบบขึ้นเวทีอย่างเงี้ยก็หวนทำให้รู้สึกวันที่เราประกวดไทยซูเปอร์โมเดล
แบบเราอยากจะแบบหวนคืนแบบโอ้ย feel มันมาเลยอะมันตื่นเต้นตลอดแล้วมัน
TSM22 ซันก้องภพ
โอ้โหต้องพูดกันนี่ก็ตื่นเต้นนะ
ดนตรีเอยแสงเอยคือมันแบบมันส่งเราอะคือแล้วเราเดินเปิดด้วยไงเราก็แบบ inner ก็มาอะไรอย่างงี้เราก็แบบ feel แบบเจ้าหญิงไม่แบบโมเดลมาก แต่ก็ยังมีความคงโมเดลอยู่นิดนึง มีความอ่อนหวานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนุกดีค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เป็นราตรีแต่ว่าก็จะมีความเป็นแบบผ้าไทย
คีปการเดินยังไงอะไรเงี้ย
ต้องแบบนิ่งขึ้นอย่างเงี้ยแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ใส่สูทนะทางฟินาเล่
เราสามคนอยู่ใกล้กันก็ต้องแบบยืนห่างๆกันเพราะเรามีสุ่ม <laughs> น่าชอบมากค่ะ ด้วยความเป็นคนที่ชอบดูแบบช่วยชอบดูเจ้าหญิงอยู่แล้วค่ะ ตอนอยู่ในห้องแต่งตัวก็พยายามอยู่ ฮะที่นี่ที่ไหนฮะอุ๊ยนกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จำลองว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงก็แบบ ฮะ ชอบค่ะ ใส่ได้อีกนาน
ช่อง 7HD TV เพื่อคุณ